สวัสดีครับผม วันนี้พบกับวิน Challenger นะครับผม ได้ฤกษ์งามยามดีว่าเรามี Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง นะ ที่อยากจะมาแนะนำสำหรับต้องบอกว่าเป็นปืนพกที่คนนิยมเล่นกันก็คือเหมือนพูดหากันเยอะ Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง มั่ง Go Max มั่ง สี่จุดสาม มั่งเขาก็จะแนะนำกันมาเป็นมารุอิซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดอะไรอย่างนี้ได้เยอะเอาง่ายๆมันอารมณ์มันเหมือนรถโตโยต้าซื้อง่ายขายคล่อง เอ่ออัปเกรดง่ายอะไรง่ายประเด็นหลักก็คือวันนี้ครับผมก็อยากจะมาแนะนำว่าถ้ามือใหม่เนี่ยซื้อไปเนี่ยอยากจะแต่งอะไรบ้างยังไงบ้างหรือว่าซื้อไปเดิมๆเล่นเลยได้ไหมอะไรได้ไหมต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้างวันนี้เดี๋ยวจะมา อธิบายแล้วก็ไขข้อสงสัยในแต่ละจุดกันนะครับผม แต่นี้ต้องขออนุญาตก่อนว่าตอนนี้ปืน Hi-Capa กระบอกเนี่ยมันโดนถูกปรับแต่งไปแล้วถูกไหม
อ่าก็เป็น part สองสาม
อ่า
part <laughs> มันคือปืนแบล็คเธอแหละเออไอปอนอ่ะเออ
อ่า อ่า อ่ะนี่เดี๋ยวผมถามตากล้องนิดนึงเลยอะไรเดิมสไลด์เดิมเขายังอยู่ไหม
น่าจะอยู่แต่ไม่ได้เอามา
อ่า รบรบกวนได้ไหมฮะ
อืม อืมเดี๋ยวต้องต้องไปเอามันที่นู่นเลยนะลาดพร้าวเลยนะ
ทำไมไปอยู่ที่นู่นเลยอ่ะ
<laughs> มันเอามาให้แค่นี้
อ่ะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอธิบายเท่าที่มันมันเห็นแล้วกันนะว่าอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ อ่า
ก็เท่าที่ดูเขาก็จะเปลี่ยนแค่สไลด์เนาะสไลด์เดิมมันจะเป็นอ่าตรงนี้สไลด์เดิมเนาะใช่ไหม
สีดำสีด
อ่าแล้วเขาเปลี่ยนอะไรบ้างรู้สึกจะเปลี่ยนสไลด์นะแต่ท่อเป็นท่อเดิมอยู่ท่อพลาสติกรู้สึกสไลด์ตัวนี้เป็นลายริมแคทเป็นของยี่ห้อ เอ เอ็ม ใช่ไหม
ำใช่ใช่ใช่
อ่าที่ที่เคยคลิปที่มีไปนะอ่าในของ เอ เอ็ม แล้วก็เห็นว่าตัวนี้แต่งอะไรบ้างมี hop-up
อ่า hop up
ที่เป็นอ่า เอ เอ็ม
hop up
ใช่ไหม
อ่าใช่ เอ เอ็ม แล้วก็ pylon
อ่าขออันนี้นี่ขออนุญาตนะ
เอาเลยเอาเลย
อ่าอ่าเคลียร์ปืนนิดนึงอ่าดูดูสไลด์อ่าใช่นี่ เป็นของ เอ เอ็ม แล้วมีอะไรอีกยาง hop เดิมเนาะท่อเดิมสปริงรู้สึกจะเปลี่ยนสปริงได้มั้งเนี่ยใช่ป่ะ
อ่าสปริงใช่เปลี่ยนสปริง
เพราะว่าถ้าเกิดสปริงเดิมเนี่ยมันจะขับสไลด์ตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหมอ่ามันก็จะดูช้าๆเอื่อยๆแต่อันเนี้ยเออมันยังมีแรงแรงดีด บ้างก็คือเขาเปลี่ยนไปแล้วเนาะอันนี้ก็คือเราขอนั่นเลยแล้วกันเนาะอธิบายเลยว่าถ้าเกิดซื้อปืน Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Gomax สี่จุดสาม ตัว ห้าจุดหนึ่ง สแตนเลสสีอะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นค่ายมารุอิอย่างเงี้ยสิ่งที่แนะนำเลยคือถ้าอยากจะให้มันสวยงามหรืออยากจะเล่นเอาทนทนไปใช้แก๊สแรง สิบสอง เค จี อย่างเงี้ยเราก็ควรจะต้องเปลี่ยนสไลด์นะฮะถามว่าถ้าซื้อเดิมๆมาเปลี่ยนอะไรบ้างถ้าคนที่เขาอยากจะเอาไปเล่นแก๊สแรงมีแน่ๆคือต้องเปลี่ยนสไลด์และให้เป็นสไลด์อลูมิเนียมหรือสไลด์อะไรก็ได้ที่ ยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันทน มีจุดไหนอีกที่จะเปลี่ยน ถ้านอกจากว่าเราจะใช้แก๊สแรงใช่ไหม มีสปริง recoil สปริง recoil ก็ควรจะเอาที่มันมีความแข็งระดับหนึ่งเพราะว่าของเดิมของมารุอิเนี่ยเขาก็จะเป็นสปริงอ่อน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าเราก็มีประสบการณ์อยู่บ้าง ถามว่าใช้ได้ไหมสปริงเดิมใช้ได้ แต่คุณจะต้องมีสูตรของคุณเองก็คือเป็น buffer คุณอาจจะต้องใส่ buffer เยอะขึ้น เพื่อให้สปริงที่มันมีความอ่อนอยู่แล้วเนี่ยให้มันเพิ่มแรงขดให้มันแข็งขึ้น พอมันมีความแข็งความยืดหยุ่นที่มันแบบอารมณ์มันเหมือนโดนบีบอะโดนบีบมากขึ้นอะมีค่า K มากขึ้นอะพอจังหวะมันโดนบีบอะมันอาจจะแบบเหลืออยู่แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยเหลืออยู่ประมาณเนี้ยมันก็มันก็จะทำให้ให้แบบมีแรงผลักได้ดีขึ้น ก็คืออาจจะใช้สปริงเดิมแล้วเพิ่ม buffer ก็ก็ทำได้ แต่โดยรวมแล้วถ้าอยากจะให้ชัวร์ก็เปลี่ยนสปริงเถอะแล้วไปเพิ่ม buffer เอามันก็จะได้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้นิดนึง ถ้าเกิดอยากได้รีบ performance ของมันให้มากที่สุด แน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นตระกูล ห้าจุดหนึ่ง อย่างนี้ อย่างน้อยๆเนี่ย ศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยศูนย์หลังเนี่ยโอเคได้อยู่ถ้าเป็นตัวนี้นะ แต่ศูนย์หน้าเนี่ยมันจะเป็นเออเป็นแต้มจุดขาว เวลาเล่นมันก็อาจจะขัดหูขัดตานิดนึง เวลาเล็งเวลาอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยทำไมมันไม่นั่นเลยอะไรเงี้ยอาจจะซื้อศูนย์มาติดตั้งสักนิดนึงอย่างอันนี้ก็เป็นศูนย์ไฟเบอร์ถามว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแค่สไลด์เปลี่ยน recoil guide rod แล้วก็เปลี่ยนศูนย์หน้าให้เราเห็นชัดขึ้น แต่ถ้าเป็นของ Go Max เลยเนี่ยก็เป็นศูนย์หน้าเดิมเขาได้เลย เป็นศูนย์ไฟเบอร์แดงนั้นก็ได้เลย คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการเริ่มต้นแล้วกัน ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ในกรณีที่เกิดว่าเราจะใช้แก๊สแรงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะต้องการความจัดเต็มในงบประหยัดที่มีความแม่นยำและทนทานในระดับหนึ่งมันก็จะมีหลายจุดที่คุณต้องเปลี่ยนอย่างแน่นอนคือที่คุณต้องเปลี่ยนนะ ติดเปลี่ยนเพิ่มเลยนะ แต่อย่างกระบอกเนี้ยเขายังไม่ได้เปลี่ยนท่อนอก ท่อนอกยังเป็นท่อนอกเดิมอยู่ ไม่เปลี่ยนได้ไหมไม่เปลี่ยนได้นะ เพราะว่าท่อนอกมันไม่มีการเสียดสีหรือไม่มีการกระดกมันเป็นท่อที่อยู่กับที่ ถ้าคุณสังเกต มันอยู่กับที่ มันมันไม่มีการกระดกเหมือนพวกก๊อกอะก๊อกเนี่ยคือมันจะมีการกระดกนิดนึง พอมันกระดกปุ๊บมันมีการตีอะพอมันตีปุ๊บมันมันจังหวะมันกระดกมันตีข้างหน้าตีปึ้ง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 มันก็ทำให้ไอ้เจ้าพลาสติกเนี่ยแตกได้ สังเกตไหมเวลาเราไปซื้อสไลด์แต่งของก๊อกเนี่ยจะมีพร้อมท่อนอกนะแต่ของไฮคาปาไม่มีท่อนอกนะจะมีแต่สไลด์อ่าอันนี้คือเขาคิดมาแล้วแหละว่าเอ้ยคุณจะเปลี่ยนท่อนอก หรือจะเปลี่ยนแค่สไลด์ก็แล้วแต่เลยแต่อย่างกระบอกเนี่ยคือเจ้าปอนมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนท่อเนาะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ก็จะประหยัดงบไปอีกนิดนึงแต่ถ้าในใจผมนะในใจผมเนี่ยนะเป็นผมผมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนท่อทำไมถึงอยากให้เปลี่ยนท่อเอาพูดง่ายๆเลย เราเป็นพวกชอบชอบทนไม่อยากมาเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยทำไมไม่ไม่เปลี่ยนเลยว่าพลาสติกมันก้องแก๊งมันยุบมันนู่นมันนี่มันนั่นเดี๋ยวมันบุบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้ก็คือเปลี่ยนเลย อาจจะเป็นท่อนอกพร้อมสไลด์แต่ไอ้ของพวกเนี้ย มันแยกกันอยู่แล้วมันจะไม่มีเป็นเซตมันจะเป็นท่อนอกอันนึงสไลด์อันนึงอ่าคุณก็ซื้อมาแล้วก็หาให้มัน match กันละกันทุกอย่างเนี่ยมันโอเคแล้วแหละมันก็อาจจะมีในเรื่องของความแม่นความแม่นคุณอาจจะเปลี่ยนท่อกับยางแค่นี้ก็ได้หรือถ้าคุณอยากให้มันเนี้ยบขึ้นนิ่งขึ้นคุณก็ลงทุนซื้อเอ่อ hop-up มันก็จะมีหลายแบบด้วยนะมันไม่ได้แบบมีแค่แบบนี้แบบนี้แบบนี้งั้นผมยกตัวอย่างแบบเดิมก่อนแบบเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อตัว C กดลงมาอย่างเดียวถามว่ามันดีไหมก็ของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วแหละก็คือเป็นตัว C กดซึ่งมันเป็นเดิมๆ hop hop-up Marui มันก็จะมีหลายแบบมีเป็นทั้งเป็น take down ไขข้างล่างแล้วก็เป็นกดค่อยๆยุบลงมาก็มีก็แล้วแต่จะเลือกสรรหาได้เลยเรื่อง hop-up เนาะ ถัดมาเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นภายในห้องยิงตรงนี้ซึ่งไอชุดห้องยิงเนี่ยถ้าเป็นของเดิม Marui เนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยทนละกันเออต้องบอกด้วยว่าไหนๆจะแต่งทั้งทีอะเนาะก็อาจจะเป็น part steel ด้วยแล้วก็เอ่ออาจจะแบบว่าหาจุดข้อดีข้อด้อยของมันสักนิดนึงถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเล่นจริงจังนะเออว่าเอ้ยปืนของเราเนี่ยยิงยิงไปแล้วเนี่ยมันมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าวะแต่เท่าที่เราได้เห็นมาเนี่ยอันเนี้ยมันมีการสึกหรอแล้วก็เนื่องด้วยจากว่าของ Marui เนี่ยมัน มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเหล็กหล่อป่ะหรือว่าเป็นโลหะหล่อแล้วกันเวลามันโดนกระแทกกระแทกกระแทกมันก็มีการยุบถูกไหมเนื่องด้วยจากว่าอีเจ้านกเนี่ยเอ่อมันมีการตีเวลาเรายิงนะอันนี้ผมผมขอตีนิดนึงเนาะมันไม่น่ามีประเด็นเลยเวลาเราสับไปโป๊ะไอ้ตรงจุดเนี้ยเวลามันตีไปเนี่ยมันจะไปกระแทกกับผมเรียกว่า frame แล้วกันมันไปกระแทก frame ซึ่งทำให้ไอ้เจ้า frame เนี่ยมันมีการบู้มีการยุบพอมันยุบหนักเข้าหนักเข้า frame มันจะแตกได้อันนี้ก็แนะนำเลยว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะถนอม frame ควรจะซื้อ Hammer Pad มาติดตั้งที่ชุดสไลด์ Hammer Pad คืออะไร Hammer Pad ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใส่รองรับตรงนี้ครับอันนี้ก็แนะนำเลยนะถ้าเกิดมือใหม่หรือว่าคนที่อยากเล่นจริงจังแล้วนะต้องการจะให้ปืนมันมีความทนทานก็หา Hammer Pad มาแปะตรงนี้ถ้ามี Hammer Pad แล้วมันดียังไงเวลาตีเวลาสไลด์มันตีครับปึ้งมันจะมันเหมือนมันไปเจอ Hammer Pad ก่อนปั้งมันจะไม่ไม่โดน frame ข้างล่างก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของ frame ได้อีกยาวๆแต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ประมาณข้อหนึ่งตัว Hammer Pad มีหลายรุ่นหลายราคามีทั้งงานแบรนด์งานจีนงานไทยมีหมดก็ต้องหาดูดีๆเนาะบางงานคือใส่แล้ว ยิงไม่ได้คำว่ายิงไม่ได้คือหมายถึงว่าเวลาเราเหนี่ยวไกปุ๊บมันไม่ลั่นเพราะมันตกไม่สุดอันนี้ก็ต้องดูกันว่าเราจะใช้ยี่ห้อไหนเป็นหลักชุดลั่นไกเนี่ยของเดิมเนี่ย Hi-Capa เนี่ย disconnect กับ sear เนี่ยก็จะเป็นเหล็กหล่อนี่แหละเป็นวัสดุเหล็กหล่อเหมือนกันอลูเหล็กหล่อนี่แหละมันก็จะมีความทนทานที่ในระดับหนึ่งของมันนะนะก็แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนเป็น stainless steel ทำไมต้อง stainless steel ไม่ใช่ว่าเอาแต่ steel นะถ้า steel คือมันจะเป็นเหล็กอย่างเดียวต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเหล็กอย่างเดียวเนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยมันจะมีการสึกหรอของ housing พอไอ้ตัว housing เนี่ยมันโดนเหล็กขูดขูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ sear เนี่ยไม่ทำงานอันนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น stainless steel มีหลากหลายยี่ห้อเลยมีอะไรบ้างขาวๆ เอ เอ็ม อ่าแล้วก็แบรนด์อื่นๆที่เป็น stainless steel นะ steel ด้วยนะไม่ใช่สิต้องบอกสแตนเลสแต่ steel steel เนี่ยคือมันมันก็เป็นอยู่แล้วแต่ว่าอยากได้เป็นสแตนเลสมากกว่าเพราะว่ามันมีความลื่นความมันมันจะไม่ทำให้เกิด
สแตนเลสสแตน เลส
damage ต่อ housing ของเราโอ้นี่ผมเกือบลืมเลยชุดบนน่ะถ้าคุณซื้อไปใช่ป่ะคุณอย่าลืมเปลี่ยนลูกสูบกับสปริง nozzle เพราะว่าลูกสูบเดิมมันอาจจะมีความทนทานในระดับนึงอ่ะเพราะเห็นเขาเห็นกันเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าใช้ลูกสูบเดิมใช่ไหมแล้วแก๊สสองมันมันแตกก็ถ้าคุณซื้อไปคุณก็ซื้อลูกสูบด้วยก็ลูกสูบก็ได้เป็นเอทก็ได้สีฟ้าๆเนาะตัวไม่กี่ร้อยหรอกกาเตอร์ก็ได้อะก็จะโอเคในระดับในระดับหนึ่งเลยถ้าเอาในงบประหยัดผมว่าครบแล้วเพราะทุกอย่างที่มันให้มาหลังอ่อนเอยอะไรเอยก็ครบหมดแล้วกิฟเอยอะไรเอยก็มีไกก็จบแล้วอ่าตัวคันค้างก็โอเคหมดมีแค่แต่งเพิ่มกับแต่งแม่นก็แต่งนิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่ยาง buffer ถ้าอยากได้จัดเต็มกว่านี้หรือเราอยากขึ้นสวยๆเหมือนของบางคนหรือว่าบางตัวอย่างบางคลิปบางอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยทำไมมันมีเฟรมเอ่อมีลายมีนู่นมีนี่มีนั่นมีอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งนั้นที่ว่ามันมันไม่มีของในตลาดอารมณ์มันเป็นของแต่งอะเนาะซึ่งเอามายำยำยำรวมกันผมก็มีคลิปของผมอยู่แล้วตัวหนึ่งเป็นตัวอาจารย์ใหญ่ก็จะเป็นตัวเจ้ากล่องนี้
อ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวจะเอาไม้เทียบให้ดูอ่าเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะ ทีนี้ก็จะเห็นความแตกต่างอันนี้อันนี้ต้องพูดก่อนว่าปืนกระบอกเนี้ยเรามีคลิปแล้วเนื่องด้วยจากว่าตัวเนี้ยเราก็ใช้ประสบการณ์ที่เรามีกับสิ่งที่เราเอ่อค้นคว้ามาแล้วกันเนาะหลายๆอย่างด้วยคนด้วยปากต่อปากด้วยหลายๆอย่างว่าพี่ใส่อะไรดีทำอะไรดีแต่งยังไงดีก็จะออกมาเป็นกระบอกนี้โดยที่เราจะไม่มีเบสมารุอิจะใช้เป็นของแต่งทั้งหมดก็เป็นของแต่งที่ตลาดนิยมพวก Gunsmith Boss อย่างเงี้ยพวก เอ เอ็ม เอ่อ เอ ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยแบบพวกเนี้ยอ่าคาวๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันเอามา matching กันแล้วก็เป็นปืนกระบอกหนึ่งรวมไปถึงอะไหล่ภายในทั้งหมดก็จะขึ้นของแต่งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปืนกระบอกนี้ที่แต่งขึ้นโดยอะไหล่แต่งทั้งหมดหรือจะเป็นปืนกระบอกนี้ที่ขึ้นจาก Tokyo Marui หรือแม้แต่เป็นปืนเดิมก็ตามทีนะครับผมสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งลงในสนาม Practical ซี คิว บี Speed คิว บี หรือ จะเอาไป ลงแข่งขัน ไอ พี เอส ซี ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่เราแต่งแล้วมันความแรงจะต้องไม่เกินสามร้อยห้าสิบบางกระบอกอาจจะเกินก็เราก็ต้องไปลดความแรงเองโดยอาจจะลดจากแก๊สหรืออาจจะลดจากการปรับแต่งของเราก็ทำได้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่า อยากจะหาซื้อหรืออยากจะแต่งหรืออยากจะอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับปืนสั้นปืนยาวหรือแม้แต่อะไรเล็กๆน้อยๆก็ไปที่ร้าน Firefly กันได้นะครับผมก็มีทั้งปืน Hi-Capa มีอะไรให้เลือกสรรหามากมายก็สำหรับวันนี้นะครับผมทางทีมงาน Win Challenger นะครับผมก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้สนุกแล้วก็ ติดตามไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ